โอเค จากนั้นนะคะเราก็จะกลับมาที่ทฤษฎีเกี่ยวกับพฤติกรรมผู้นำจากการศึกษาของมหาวิทยาลัยรัฐโอไฮโอนะคะ ในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นักวิจัยของมหาวิทยาลัยรัฐโอไฮโอได้สนใจ ที่จะศึกษาถึงภาวะผู้นำที่มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยใช้แบบสอบถามความเป็นผู้นำ และสามารถสรุปปัจจัยที่มีผลต่อภาวะผู้นำแต่ละคนได้เป็นสองลักษณะดังนี้ หนึ่ง ภาวะผู้นำแบบมุ่งโครงสร้างงาน โดยที่ผู้นำเนี่ยจะกำหนดเป้าหมาย จัดทำแผนการและรายละเอียดในการปฏิบัติงาน แล้วชี้นำให้สมาชิกในกลุ่มปฏิบัติตาม ผู้นำประเภทนี้เป็นผู้นำที่มีพฤติกรรมสร้างสรรค์สูง เห็นได้จากการที่เขาพิถีพิถันในการมอบหมายงาน และความคาดหวังว่าคนงานเหล่านั้นจะปฏิบัติงานอย่างสุดฝีมือ เพื่อให้ได้ตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ จะเน้นถึงกำหนดเวลาที่ต้องทำให้เสร็จด้วย สอง ภาวะผู้นำแบบมุ่งความสัมพันธ์ของบุคคล ผู้นำจะให้ความสำคัญกับสมาชิกในกลุ่มให้ความเป็นกันเอง มีการปฏิบัติกับสมาชิกอย่างเสมอภาค และจะแสดงออกถึงความไว้วางใจต่อผู้ใต้บังคับบัญชา ยอมรับความคิดและความรู้สึกของสมาชิก ทำให้ความสัมพันธ์ในด้านการทำงานออกมาในรูปของความไว้วางใจซึ่งกันและกัน และทฤษฎี จากการศึกษาของมหาวิทยาลัย ก็มีทั้งหมดเท่านี้นะคะ ส่วนทฤษฎีสุดท้ายจะเป็นทฤษฎีตาข่ายเชื่อมโยงเกี่ยวกับการบริหาร โรเบิร์ต อาร์ แบล็ก และเจน เอส มัลตัน เป็นผู้เสนอทฤษฎีภาวะผู้นำแบบนี้ขึ้นมา สืบเนื่องมาจากผลการศึกษาวิจัยเรื่องเกี่ยวกับรูปแบบพฤติกรรมภาวะผู้นำที่ผู้บริหารแสดงออก เป็นทฤษฎีที่มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับโครงการพัฒนาผู้บริหาร เพื่อศึกษาถึงความเป็นผู้นำแบบต่างๆ แบล็กและมัลตันได้แบ่งรูปแบบพฤติกรรมภาวะผู้นำโดยจัดทำเป็นตาข่ายเชื่อมโยงสองมิติ โดยมีแนวคิดว่ามีมิติที่สำคัญอยู่สองอย่างในองค์กร คือมิติที่ผู้บริหารมีพฤติกรรมสนใจเกี่ยวกับเรื่องคน หรือคำนึงถึงคน concern for people กับมิติที่ผู้บริหารมีพฤติกรรมสนใจเกี่ยวกับเรื่องงานหรือคำนึงถึงผลผลิต Concern for Production และตาข่ายเชื่อมโยงสองมิตินี้ยังเป็นเครื่องแสดงหรือชี้ให้เห็นถึงรูปแบบพฤติกรรมทางการบริหารของผู้บริหารที่แตกต่างกันออกไปอีกห้าแบบ ซึ่งแต่ละแบบมีตำแหน่งที่ตั้งแตกต่างกัน เราจะพาไปดู เจ้ารูปภาพของตาข่ายเชื่อมโยงการบริหารที่ว่านี้กันก่อนนะคะ นี่คือหน้าตาของมัน เราจะเห็นว่าด้านซ้ายนะคะจะเป็นการมิติที่เน้นเรื่องคน ส่วนด้านล่างจะเป็นมิติที่เน้นเรื่องผลงานค่ะ ตำแหน่งต่างๆก็จะมีลักษณะดังรูปภาพนี้เลย โอเค เรามาอธิบายกัน การบริหารแบบที่หนึ่งขีดหนึ่งนะคะ เรียกว่าการบริหารแบบเฉื่อยชา เราไปดูรูปภาพประกอบกันดีกว่าค่ะ การบริหารแบบเฉื่อยชานะคะ หรือการบริหารแบบเช้าชามเย็นชาม ผู้นำประเภทนี้จะทำงานโดยใช้ความพยายามน้อยมาก ไม่สนใจใยดีหน้าที่การงานหรือเพื่อนร่วมงาน ทำงานเพื่อเอาตัวรอดไปวันๆ โดยไม่ให้ถูกไล่ออกจากองค์กรก็เพียงพอแล้ว ไม่มีการแสดงบทบาทความเป็นผู้นำเลย จัดเป็นพวกที่ขาดความเอาใจใส่ทั้งคนและงานที่อยู่ในความรับผิดชอบเลย การบริหารแบบ หนึ่งขีดเก้า เรียกว่าการบริหารแบบเป็นกันเองหรือแบบมิตรภาพสังสรรค์ โดยที่ผู้นำประเภทนี้เน้นให้ความสำคัญกับความต้องการของคนเป็นพิเศษ เพื่อให้มีความสัมพันธ์ที่ดี เสริมสร้างบรรยากาศขององค์กรให้มีมิตรภาพ จัดเป็นพวกที่ให้ความสนใจกับคนมากที่สุด การบริหารแบบ เก้าขีดหนึ่ง เรียกว่า แบบงานลูกเดียว หรือแบบงานขึ้นสมอง โดยที่ผู้นำประเภทนี้มุ่งแต่ประสิทธิผลของการทำงานแต่เพียงอย่างเดียว และสุดท้ายคือการบริหารแบบ ห้าขีดห้า เรียกว่าเป็นการบริหารแบบเดินทางสายกลาง โดยผู้นำประเภทนี้จะมุ่งตอบสนองความต้องการของคน และความต้องการในด้านผลงานในระดับปานกลาง ไปพร้อมๆกัน และสุดท้ายคือการบริหารแบบ เก้าขีดเก้า เรียกว่าการบริหารแบบร่วมมือเป็นกลุ่ม หรือการบริหารแบบหมู่คณะ โดยที่ผู้นำประเภทนี้จะมุ่งส่งเสริมบรรยากาศในการทำงานและเพิ่มขวัญกำลังใจให้กับผู้ร่วมงานเพื่อสร้างความสัมพันธ์ ความไว้วางใจกัน และยังส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงาน จัดเป็นพวกที่ให้ความสนใจทั้งงานและคนในระดับสูงไปพร้อมๆกันเลยทีเดียว